มาพี่ดาโอนมามาพี่มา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 ไว้มาลามามาเด้อปดตี่ปดเป็นอยู่วะปดเป็นอยู่วะเสือฮะปดปดเป็นวะอ่ะปดใน สมซักอินดีด้ปนเห็นไพี่น้องเอ้ยน้องอดมาดินก็ใสป่ปาดน้ำเสีองมาดินแต่เพราะว่ามายุ้ยจีนีไม่มก่อสิมาเบิ่งเป็ดก่ออ่ะดีนะดีนะสบายดีนะเราเร่ดีก่อนดีบ่ได้แพี่น้อง,องแขนแขน tít anh ạ ok khen mà vâng vâng chào khen chào khen ông hải út chào cảm tôi nhảy cảm ơn tôi nhảy chào cái đi anh à, nông quân đi nè đi áo thì đi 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 áo mama ai thứ hải, à đi à xe ban đi đi nga ông mưa ơi bảo nằm thì là đi mà gì anh à, nông quân cái để bảo ít bận nưng áo à. ไปไปดินปะน้ำไปเบื้องนะปะบรรยากาศน้ำแรงๆพี่น้องเอ้ยฝนเป็นคือสิตกเนาะพี่มะมาเดอ้อมาพี่เดอ้อมาพี่เดอ้อมาดินเบื้องนี่มะเป็เดบ่ิเ็ดเป็ดดอกสบายดีสวัสดีพี่น้องสวัสดีเอฟซีเบอร์สุขสุนเ้อพี่เบ้อง มีน,นี่บอดี้มียร้าแไรน้วกรองชิมาทายบรรยากาศเนาะฝนจิตกพี่น้องเอ้ยฝ่าคืบเมื่อนี้ฝนนะเนาะล่มมีมีร่มแน่พี่น้องเย็นเมื่อนี้ตอนเที่ยงๆหันจะแดดอยู่นอจะมา,าตอนแดงเศ้าแดด ได้กับเป็นคือคนจิตกมาพี่ออกมาออกมาใช้ปานน้องโคนออกมาพี่ออกมาเด้อออกมาเบื้องหนีเด้อยังขีดีอยู่ออกมาพี่โอ้พี่ออกเลยบรรยากาศไปไปดินถูกปะ พี่มะไอพี่น้องคนน้อง้คนน้องคนนั่นพี่อ้ยนั่นพี่คนใครมาไอ้นะเอาหน่อยมะไอพี่น้องเอ้ยไอพี่น้องคนไปหาออกไปดินนอ,อ,อกไปอเอ,อางาป่ะพี่เด้อเดี๋ยวเบาย่างก่อนเด้อ บ่าอย่างก่อนเด้อมาหาบ่าวพี่เด้อน้องคนมาหาไอ้มัมามาพี่น้องบรรยากาศแามแรงๆเ,งเงนาะอยู่หลังบ้านพี่เดียหลังบ้านอยนูยาา่หน้าอยู่หน้าบ้าในสูบ้านนิดน้อยเดี้ยงบรรยากาศ งไงขอภาวน,นาให้ฝนเด้อพี่นนองตกมาซ้าเนาะสียกดำนะเพราะว่า,ามันกะตอนนี้กะเห้ากะเริ่มสีพ่อใดดำเลยพี่นนองแต่ว่าฝนหันยังว่าท่านตกเนาะอีสั่งกี่ใบใช่กี่ใบใช่กี่ใบใช่อเออหัวตำกันแบบนี้เฮงกกข้าวโพดต้นข้าวโพด ต้นมะข่าโพดอยาเห็าเห็ดของอันนั้นเด้ออย่าเห็ดของของป่าเด้อของป่าเมงเด้ออ่าเดี๋ยวยาเห็ดน้องอ้วนฮะสิไปดึงแก่ได้เอ้าอย่าเห็ดเอ้าไปเด้อใส่ป่านไปเด้อถ้าอยู่หันเด้ออย่าเห็ดเด้อมาเด้อใส่ป่านยังบ่เห็ดเฮ้ <Yeah. S 2> ยังยังระวังโตขนาเด้อโอ้ระวังแบบจะทายิคือโอ้ยสิยางไปใส่ดิไปยังเสียก็จะเป็นตัใหญ่นอนอบวนกันดิมาใช่้านมา ไปไปไปเอา้าดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วนะแล้วยาเหตุย่าดึงองวนน้นองนอ้นองนอ้นองน้ <c oughs> องน้องยาดึงต้นข้าวโพดป้าไปกินมา เออเอเอเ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 ออออออเอบานนี่เบานยนีเอเอเอ่อเอสองคนพี่น้องจะมันดได้ดว่าสองพี่น้องเยโครดแต่เห็นจังสีนี่เ็น เพื่อนเดีมาดิน้นองเพกดีรอ้พี่น้องมีได้ถ้าเพื่อนได้ย uh ูเ่เพื่อนเพื่อนพากันอัน,นั้นนะ้องหาไปาก,กับไปหาดึงของไปว่ากินแตงโมแตงโมอีส่จ้ากัวแตงโมอใส่ยได้ปันหูู่ว่าเออบ่าทามก่อนหูว่า,า,าว่าแตงโมอใส่น้องว่าจ้าก่ว่าแตงโมอใสัยมา嘛ไปเมื่อปะเมื่อเด้อว่าสิเมื่อไอเด้เอด บาสิเมื่อไรด้วยใช้ปฟนเด้อเมื่อน้ำบาแต่บะเนาะน้องอุ่นกับเบิ้งเมื่อเนาะเมื่อน้ำหมาเนาะพากันเมื่อเนาะเมื่อมาพีไปเมื่อปะไปพี่นสองคนดั่บางได้ตอนเมื่อนี่เสี่ยเมื่อนี้ราได้สองคน ตกขาหน้าด,เด้เรอเออเอาไปเด้อยพี่้อกมาจักว่าเป็นบ่อไใดเป็นบ่อใดมามะไปเมื่อเมือ่อไปไกลแดบ๋ยวบ้าอุ้มบ่ได้ได้สองคนผู้บ้าสิจูงเมื่อไดจะเมื่อ,อย่างไดเสียบ้าอุ้มจะได้ไปกินมังุม่ว่ะ โอ้จิบไาชื่อว่าไปกินหมองมูพา,าวาไปเนี่ยปะพาบาไปกินหม,มูม่สะปะิปพี่น้องใช่ป่านจิพา,าไปกินหมอมูใช้เด้หม,มูมจะอยู่ใส่ขเขาก็เลือม,มันนี่น้พี่น้องเขาที่้าดำไปเป็นอาทิตย์เลยพี่น้องเลยใช่ป่านจิพาบาไปกินหมอมูเออโอ้ลูกลูกเอาลูกเดี๋ยวไปต่อ วัสวสวยจีบไปใช้ใีบา้าบ้าไปกินหมูมุบานสิาเอ้าไปกินหมูงมุ้ไปไปสองคนฮะมา<อ>ยังยีหล่าเห็นหมอมุ้อุออออ้ยมุใหญ่บ่ล่ะอุ้ยอ่ามุยหนอมุ้ยล่ะมุแม่บ่ Ôi, đã hiện hết một mùa nhảy Ấm mưa à bỏ Ấm à mưa sẽ phải đi bỏ Ấm than chúc Ấm mưa Bỏ à má à đó, thay mấy hành mưa bỏ đã Ấm mưa à gì bỏ, hay bao à mưa à gì bỏ Hay bao biết à mưa gì Pít mưa kín bỏ Hả? ปี๊ดมากินหมกหมูนี่โอ้ยหมอกหมูแล้วนเะพีองมีลายหมากอยู่มื่นนั้นมาปิดเนาะมาปิดกราบน้อยๆกับกับปิดไปหมากหนึ่งพี่น้องหมอกหมูอันนี้เนาะหมอกหมูไปแมงเนาะใช่เหรอมีหมากเดียวนี่บอ่ะจังได้พากันอย่างมาหอยผีมันไก่แล้อชิมเงี้จังได้แบบนี้ อยีงย,อยงอยียงอยู่นี่เนเดชัยพ่อมีไปนะเมื่อไปผ้าเบาเมื่อเนี่ยนะเบาอยากเมื่อเลยผนะ้าเบาเมื่อเนะี่ยนะฮะเข้าใจภาษาอยู่เวลาพี่น้องแกวอกอยียง พาบ่าวเมื่อเนี่ยนะป่ะไปอยากเมื่อเหรอป่ะป่ะนะเปานหมุดเด้อระวังมุดเด้อบอลบ่าดดวาน,านั่งเด้อบอลของมาบอลบ่าวเด้อไปพาบ่าวเมื่อเนี่ยป่ะเอ้ยโรงพยาบาลที่ขี่รถไปไทเดฟูปะไปหาแถาไปแถาที่ขี่รถชาเด็งป่ะไปไปปพาไปไป,ไป,ไป ไปหาเถาไปยูเทิงไปย่างยางย่าง,ง,งเลยไปหาเถาพี่น้องเรียกผ้ากันแกงอันนั้นเนาะมาชองนะยวันนี้ชิมเมื่อจังเลยดิเอา้าไปเดี๋ยวห้องเมื่อตนะอนเนาะพี่น้องเดี๋ยมโรงงานชิพ่าสองขดี่เมื่อจูงแขนเมื่อาชองเลยไปพี่น้องตอนนี้กะเป็นมือวันที่สาวสี่น้องผียัง นสั่งของไปแต่มืม่อวานนี้ชิมาอัปเดตของน้องผ่องว่าของหันมาห่อใส่เนาะมีะเอฟซีน้องผองถามว่าเอ้าสร้างใหยน้องผ่องสร้างจากฟังไทยหันสร้างจะได้เนาะก็คือน้องผ่องเราจะสร้างเองก็ได้หรือว่าหรือว่าจะให้คนที่เขาหับสร้างก็ได้น้องผ่องถ้าสร้างเองเหงันเ้าต้องมีบัญชีผ่องบัญชีธนาคารเป็นธนาคารไทยอะไรกัน สมาร์ทแอปดัสดาเนาะหรือว่าช้อปปี้ถ้าอยากสั่งอยากใช้นะเนาะพี่น้องสมาร์ทรายการนะเนาะถ้าสมาร์ทแอปรายการเอาที่อยู่หันที่เพิน่นที่เพิ่นเป็นผู้หาสร้างเครื่องฮนะเอาที่อยู่น้ำเพิน่นน้อพี่น้องเพิ่นเท่ากัเขียนว่ามันก็นจะมีแล้วแต่น้องอันเมื่อกี้นี่มันเป็นแบบน้องค่ายเนาะพี่น้องนะจกักจั๊กน้องค่ายจีนยังน้องอันกระจำบ่ค่อยได้เนาะ แล้วก็เขียนว่าส่งต่อเนาะส่งต่อหอุ่นอัลุนของทีที่นั่นนเน้องเพีองตามทีอยู่ไก่บ้านเทาเนาะงฮัสซีส่งอยู่ไซกะแบบว่าก็คือแบบฝากต่อกันนะเพีองาาเอากะเอาทีอยู่ทีอยู่ของประเทศไทย,แล,ย,ทยทแล้วเนาะคนส่งเพผนก็จะส่งต่อมาให้เองเนาะเพีองแบบว่าบ่ได เฮ้าบ่ได้ต้องไปเห็นยังนะแค่เอาที่อยู่บอกว่าส่งต่อกะคือจบแลวเฮากะาจาเงินเนาะพี่น้องถามมาสีใจเงินจะ,ะได๋เนาะพี่น้องใจเงินกะมิต่ว่าเวลาเฮ้าสั่งงเลยเนาะเฮ้าหันจะเสียค่าส่งพี่น้องเสียค่าส่งต่างกันเนาะพี่น้องค่าค่าส่งของขนส่งกับในแอปฮะจะต่างกันเนาะเฮาจะได้โอนเงินรอบทําอิทหันเป็นค่าของพี่น้อง ค่าของแะไรกะพราะของมาหอดเทื่อนหนึ่งเขากจะโอนค่านั้นพี่น้องค่าขนส่งเนาะค่าขนส่งของของอันนั้นพี่น้องของของมาที่ส่งมาหอดฟังไทยเขาต้องเสียเงินอีกแต่ก็มาหอดฟังลาวเวลาเขาจะหับของกับเสียเงินอีกพี่น้องกับเป็นแบบนี้เนาะถามบัญยาตบอกพี่น้องจะสั่งของมาจากมาจากรัสดาหรือว่าช้อปปี้บัญญัพี่น้อง โหดของโหดง่ายเนาะมีแต่ว่าเฮาหันไปถาเอาของอย่างเดียวเฮาแค่ใส่ที่อยู่ง่ายๆพี่น้องคล้องกับบอดดี้เอาไก่เนาะเพราะว่ามีคนส่งเนาะพี่น้องมีคนส่งมาอันนั้นตัง้งอยู่ไก่บ้านโอ้ยมีคนส่งมาอยู่ไก่บ้านเนาะพี่น้องเอ้าวอ่กอดบ้าเอาคุปชองแบบนี้โอ้แพงเอาหอมบ้าเนี่ยหอมบ้าเนี่ย ดีแข็งอ๋อหอมอะไรเนี่ยหอมเอา้เอาดีดีดีล่ะอีแข็งดีดีอ่ะหอมหอม<ะ>พี่น้องรายการสำหรับคลิปนี้กาสีได้คอ,อโต้อำลาผ้าจากพี่น้องเลยนะเนาะกลับมาอัปเดตมาถ่ายน้องโอนกับน้องสายปานพี่น้องเลยการมาบอกว่าคล้องหัวใจน้องอันจิขึ้นให้เบิ้งเนาะตอนที่น้องอันบอกว่าคล้อง มีหน้าตาจะได้เนาะที่สั่งมาเป็นกล่องนองพี่น้องไปสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงจำนี้เด้อพี่น้องกะขอบคุณขอบใจพี่น้องเอฟซีทุกทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามครับส้มน้องงานรายการให้กำลังใจน้องพี่น้องกะขอให้เอฟซีทุกทุกคนพี่น้องอยู่ดีมีแห้งถ้าผู้ใดแบบเบิง่งโฆษณาน้องพี่น้องกะขอบใจลีเนาะขอบคุณจากใจพี่น้องที่วบีบ้าหาก ตรงนั้นแหละกับแบบอยากสนับสนุนจริงๆนะเพื่อนกับเบิรงโฆษณาให้นาอนะพี่้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่้องขอกล่าวเข้ามาสบายดีพี่๊องบา,บาย